ให้เสียงภาษาไทยโดยบอนี่คุ้ง <Run. S 1> ฉันจะกลับมา เส ok e ียใครมาจบเรื่องนี้กันเองหาฉันอยู่เง้นเหรอง่ายเกินไปแล้ว จะสู้กับใครก็ได้นันจะสู้กับทุกคนก็ได้